เนี่ย มีหอยด้วย หอยจุ๊บ มีอยู่ได้อพี่น้องถ้ามางุ่มจริงๆจังๆก็สิได้เป็นออมสองออมพุ่นล่ะ มาเบิ่งห้วยพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานมาบ่ถึงลำห้วยกันเห็นมาแต่ไส ผักอีหยังก็ล่ะผักตบแม่นบ่ แต่ว่าบ่แม่นผักตบแบบอันนั้นแม่นบ่ มันก็หลายคักแท้ ผักตบหรือผักปากกะโตวา ลืมมาละ มันที่น้ำมันก็บ่ไหลที่บัดนี้ น้ำนิ่งพี่น้อง น้ำนิ่งมันเลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งกันทางนี้ หมู่บ้านมาอยู่แต่มาบ่ฮอดนี่พี่น้อง หน่อไม้เพิ่นยังบ่ <laughs> ก็ลงห้วยก็เบิ่งแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ว่าหนายังดอก หม้องนี้บ่มี แต่น้ำนิ่งมันก็สิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง น้ำไม่ไหลผักมันมาจากไหนเยอะแยะเลย ต้นยูคาเพิ่นใกล้สิได้ตัดอีกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งหม้องอัน ปากน้ำ ว่ามันมีน้ำตกบ่ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมางมหอยจากมือกระทะ นี่ ปลามันเบิดแล้วมั้งมันมันเศร้าลงตรงแล้ว เพราะว่าน้ำมันบ่มี มาทางนี้ทางนี้ จะพาไปดู มาดูตุ่งกันพี่น้อง นี่ฮอดแล้วพี่น้อง มันมีน้ำไหลอยู่เด้ ไหลนิดนิด อืม น้ำเริ่มสิเบิดแล้ว เฮ็ดตรงไว้พี่น้องเอา ผู้ใดมาปักกดอยู่แถวนี้ฟังสายห้วยเพิ่นเห็นบ่ ปักกดให้ว่าอั่น เฮ็ดหม้องอันเซาพัก ฟังพุ่น นี่น้ำมันลงประมาณนี้แหละพี่น้องขนาดแล้ง มาหมมางมหอยประจำพี่น้องช่วง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆจะพามางมหอย เอ้าใครมากั้นไว้อย่างเงี้ย อ๋อกั้นเอาปลา นี่แหละพี่น้องกันอยู่บ้านเฮาก็สิหาเลาะ เบิ่งธรรมชาติแบบนี้ล่ะ มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่า มันก็ต้องมีองค์ประกอบปัจจัยสี่ <laughs> ไม่มีเงินอยู่ไหนมันก็ไม่มีความสุขหรอก ต่อให้บรรยากาศดีขนาดไหนมันก็ต้องได้ใช้ตังค์พี่น้อง สุขก็อยู่ที่เงินทุกข์ก็อยู่ที่เงินนั่นแหละ อุ้ยหอยก็มีตอนนี้ เนี่ย หอยก็มี แต่ว่าบ้านคนบ้านนี้เขาเจ้าหากินดีอยู่ หาท่านกับท่านหาบ่ท่านกับบ่ท่านพี่น้องเอ้ย เนี่ย มีหอยด้วย หอยจุ๊บ มีอยู่ได้อพี่น้องถ้ามางุ่มจริงๆจังๆก็สิได้เป็นอ้อมสองอ้อมพุ่นล่ะ มันหลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่า บ่ได้เอาแนวมาใส่ เดี๋ยวมื้อรุ่นก่อนแล้วมาซองเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะหม้องมันสิมีมีหม้องเดียวนี่ล่ะ น้ำกำลังใสเลย แสดงว่าคนมางมอยู่เด้นี่ หอยโตพอดีพอดีนะพี่น้อง ไม่ได้เอาแนวมาใส่อ่ะเสียดายอยู่ ขานมาอีกพี่น้อง แต่ว่าพูดถึงว่าซื้อเขากินก็ยี่สิบบาทก็ได้ แต่ว่าอยากมาหาพี่น้อง น้ำก็บ่ทันล้นคักเลยนี่ ไป กลับ เดี๋ยวมือรุ่นก่อนพี่น้องมือหลังก่อนสิพามางมหอย มันมีอยู่ตัวนี้ มาแยงให้ดู มื้อนี้บ่ได้เตรียมพี่น้องเพราะว่ามาเบิ่งนาซื่อๆมาเบิ่งข้าว บ่ได้เตรียมว่าสิมางมหอย ไป กลับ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  กลับแล้วกลับแล้วสายแล้ว